สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนว วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยามเย็นสำหรับพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองเลยอีกมองหนึ่งครับผมเนี่ยมองบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์เมืองเลยนี่ครับผมยามมื้อแลงเพิ่นก็สิพาลูกพาเต้ามาออกกำลังกาย ที่เห็นมองนี้สิเป็นอันอันนั้นเด้อลายนี้นะเขาเอิ้นว่าหยังนะขี่อันเล่ๆนี่เขตสเก็ตสกีอิหยังนี่นะเด็กน้อยกำลังมาหัดมาเฮียนและเฮียนขี่เฮียน <laughs> อันเรีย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 นไล่ไล่เนี่ยเอิ้นมาจังไดเขาก็เอิ้นบ่เป็น <laughs> พุ่นนะพุ่นนะผู้ขี่เก่งก็เก่งเก่งก็พี่น้องพุ่นนะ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 อืมอันนี้กำลังหัดใหม่คันแม่นวัยรุ่นนี่อันขึ้นโนนอันนี้พร้อมเพียขึ้นโนนขึ้นอันแลนขึ้นเลนลงอันเป็นโนนเป็นโนนนี่แม่นี่นะก็เจ้าก็ขี่มาแล้วก็ตึงๆขึ้นอ่ะตึงๆตึงๆนี่นะอุ้ยเฮ็ดดีเก่งก็มื้อนี้รุ่นใหญ่บ่เห็นมามีแต่รุ่นน้อยมานี่นะคันรุ่นวัยรุ่นมาแล้วอุ้ยแล่นวืดวืดวืดแต่ก็หวาดเสียวเนาะค่ะไหวหลายก็ได้เด็กน้อยเอาไปม่วนๆคอยไปคอยมานี่นะพี่น้องนี่นะพุ่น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 นะโอ้ยขี่ให้เบิ่งแหน่มีผู้ใดสิขี่โซ่ให้เบิ่งบ่มาแล้วมาแล้วหนุ่มน้อยนี่มาแล้วมาแล้วได้บ่พี่น้องได้บ่ไปแล้วผู้นี้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 บูนโอ้ไปไกลพอสมควรก็แล้วนี่นะมาแล้วโอ้ไปไกลพอสมควรก็ละแน่นอนเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยเฮ็ดเป็นบ่พี่น้องก็ก็เฮ็ดบ่เป็นเนี่ยครับก็เฮ็ดในปากคาบขี้ดินพุ่นนี่นะ <laughs> โอ้บ่บ่มีผลเล่นหลายปานใดมื้อนี้นะมีแต่รุ่นประถมรุ่นมัธยมบ่มาเนาะคันมัธยมมาเนี่ยโอ้ยสิโสวัดเสี้ยวแหน่จักหน่อยรุ่นน้อยอะรุ่นน้อยอะพี่น้องรุ่นน้อยอะ <laughs> รุ่นน้อยรุ่นน้อยรุ่นใดเด้รุ่นอนุบาลที่พี่น้องป๊าดเก่งแท้ว่าเนาะอนุบาลก็ได้วื่นๆๆแต่บ่กล้ายืนที่นั่งเอาอยู่นี่นะคุณนะปัดโธ่จนว่าสุดผางมาบู๊มีการโยกพร้อมเด้อเอาไหมบัดนี้อืมเอาขาขึ้นบ่ล่ะเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นหรือยังเอาขาขึ้นแม่เอาขาขึ้น <laughs> โอ้ยบ่ได้เอาขาขึ้นเจ้าเว้ยนั่งเอาบ่กล้ายืนเดี๋ยวนั่งเอานี่นะคนนี้ว่าไงครับเอาต่อไหมครับเอาต่อไหมครับบัดโตโยกล้อพร้อม <laughs> แล้วบัดสิขึ้นโน่นสิโยกล้อเนี่ยแต่ว่าเราลุ้นน้อยอยู่เราเฮ็ดบ่หันของแต่ว่านี่นะ ไปแล้ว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 ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวคันนี้ตามทันไม่ทันตามทันไม่ทันตามทันไม่ทันไอ้หนุ่มเสื้อเขียวมาไหนแล้วหนุ่มเสื้อเขียวมานี่แล้วมานี่แล้วโอ้จนสีฮอดค่อยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยามมื้อแลงเนี่ยข้าเจ้าก็สิพาลูกพาเต้าข้าเจ้ามาพักผ่อนอยู่นี่ละหน้าพิพิธภัณฑ์เมืองเลยนี่นะอาคารเก่าแก่ก่อนนี่นะเคยเป็นศาลากลางมาก่อนอาคารนี้นะแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับอันสมเด็จพระบรมราชินีนาถเคยมาพักค้างแรมอยู่นี้หนึ่งคืนในประวัติศาสตร์เมืองเลยเขียนไว้นะนี่นะอาคารนี้นะพี่น้องยามมื้อแลงข้าเจ้าก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่หน้าบริเวณพิพิธภัณฑ์นี่แหละวันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวบริเวณพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งแห่งยามเย็นของพี่น้องชาวเมืองเลยณบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์หน้าเทศบาลก็ประมาณนี้แหละเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ